ครับโดยเฉพาะพี่น้องชาวดงแคนใหญ่ครับไก่ย่างบ้านแคนโอ้
โอ้
โอ้โดนเตะครับ
เมาเลยครับเมาไปแล้วครับเงาะ
เมา
เงาะเมาครับ
หก เจ็ดแปด
แต่
ให้โอกาสครับ
สงสัยว่าโดน โดน
โอ้ลูกเตะครับนี่ครับ
ลูกเตะ
นาทีทองของข้าวหอมครับ
เตะเต็มคางเลยครับ โอ้เอาครับ
นาทีทองครับโอ้โห
แต่ว่าดูครับจะฟื้นหรือยังไม่ฟื้นครับโอ้ยเจอครับเจอศอก
ตายังลอยอยู่ครับตายังลอยอยู่ โอ
โอ้
ก้านคอก้านคอ
เอาอีกแล้วครับ ก้านคออย่างเดียว
ไอ้ยา
โอ้โห
โอ้โหเวลานั้นเยอะเหลือเกินครับ
อือ
เอาครับดูครับจะรวบ
นี่มันยิ่งกว่าเพชรสำโรงอีกครับ
ก็สำนักเดียวกันครับ
ศอกมา
ข้าว
ประเภท
ศอกมาครับดูครับ
หอม
ดู
เกิดอะไรขึ้นดูนะครับจังหวะโอ้ยก้านคอครับ โอ้โห ปั้ง บิดลงไปเลยครับเงาะ แต่ว่านับแปดนะครับปั้งเนี่ยครับเตะก้านคอลูกนี้ห้าหมื่นถ้าทำสำเร็จ ถ้าเป็นยกสุดท้ายรับไปหนึ่งแสน ช้าช้าชัดๆจาก super slow ครับ เป็นอื่นไปไม่ได้ครับก้านคอครับ แข้ง ฟาดก้านคอแต่เงาะยังไม่ไปครับไม่เชียร์แล้ว
โอ้ ยกนี้เป็นเกมเอาคืนของเผด็จศึกแล้วครับเอ้ยโดนอีกแล้วครับ
โดนอีกก็เปล่าครับเมา
อ๋อเตะแล้วครับ
ยังเมาอยู่นะครับ
โอ้
โอ้โหน่ากลัวมากข้าวหอมจะกะจะเล่นก้านคออย่างเดียวเลยครับ
โอ้ จะเอารางวัลพิเศษให้ได้ครับ
เอาอีกแล้ว
โอ้โหวันนี้ก้านคอล้วนๆครับข้าวหอมอ่าครับ
โอ้โหนี่
รวบได้แล้วครับเสียบแล้วครับตอนนี้
ไหวไม่ไหวครับ
โอ้โห
โอ้ต้องต้อง ต้องละเอียดแล้วครับทางด้าน
ต่อยแล้วครับต้องเสี่ยงแล้วครับเงาะ
เอาครับดูครับดูครับงัดศอกครับโดน
ศอก
เอาครับดูครับมาครับเด้งข่าว ต้องระวังครับระวังเชือก
โอ้โห
เสียบซ้าย
แม่นี่ชดเชยคู่หนึ่งเลยนะครับ
โอ
คู่สองต่อยแบ้บนี้
เด้งข่าวเอาครับมาแล้วครับ
ชดเชยคู่หนึ่งที่เสียหาย
นี่คือซาไกครับเสียบมาเสียบไป
เอาแล้วครับ ถ้าวง
สุดท้ายอะไรจะเกิดขึ้น
อืม ถ้าวงในนี่ข้าวหอมเขาก็อาชีพอยู่แล้วครับ
โอ้โหแทงแหลมมากครับ
อาชีพวงในอยู่แล้วครับข้าวหอม
แม่ชื่อข้าวหอมแต่อาวุธไม่หอมเลยครับ
โอ้เออ
อุ้ย เอาครับศอกมา
ศอก
สับไปสับไป
ศอกศอก ศอก
โอ้โห
อ่ามาสิคนละเล่มมาเลย
งัดศอกโอ้โดนครับตอนนี้งัดไป
คนละเล่ม คนละเล่ม
งัดไปจับศอก
อ่า
โอ้เสียบซ้ายเสียบไป
โอ้
มาเลย
โอ้ย
ชอบเลยของชอบ
เผด็จศึกนี้เกิน
ใครหยุดใครจะหยุด
เกินความเกินความเจ็บปวดไปแล้วครับสำหรับเผด็จศึก
ใครจะหยุด ใครหยุดใครใครหยุดใคร
มาครับนี่ครับเด้งข่าวโอ้ตอนนี้เน้นเน้นหนักหนักเลยนะตี
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวมีตีไส้
มัน
เอาลากมาตี
แตก
มันอยู่ที่หัวใจ มันอยู่ที่หัวใจครับคู่นี้
เอาแล้วครับล้านสี่
เอาครับดูครับดูครับใครจะได้
ล้านสี่อยากให้ได้
ปัดไป
โอ้ บนล่างเลย
โอ้คู่
อ้าว
ครับบนกับล่าง
นี้ ไม่แน่ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้เสียบมาเด้งไป
อู้ แหลมต่อแหลม
ท่านที่เป็นโรคคู่นี้ครับ
แม่แต่ แต่ว่าเผด็จศึกโดนนับไปแล้วครับ เอาคืนไหมคืนหรือเปล่า
อุ้ย
โอ้
สับไป
เรียกคะแนนคืนได้หรือเปล่าอย่ายุบอย่าช็อตนะข้าวหอม
บวกกันแล้ว แข้งกับหมัดเข่าต่อเข่า
โอ้ย
เข่า
แต่ว่า
ศอกเจอศอก ศอกศอก
เอาเขา
เข่า
โอ้โหแต่ละดอกนี่หนักหนักแรงแรงทุกจังหวะทุกดอก
หมัด แข้ง ศอกศอก
โอ้
อ่า ให้มันได้อย่างนี้ นี่คือมวยกลับเข้า ชมทั้งหมดที่เกิดขึ้น เตะก้านคอครับโดนอีกรอบหนึ่งเผด็จศึกเงาะโดนก้านคอแต่ว่า ได้ห้าดาวเอาไปล้านสี่ super slow มา เตะก้านคอครับน้ำบาน
โอ้
นี่คือมวยไทยเจ็ดสี เราไม่อยาก
เอาครับ มาครับแข้งไป หมัดไป
โอ้
นี่
เป็นยกที่ทางด้านเผด็จศึกต้องเรียกคะแนนคืนนะครับ
ยังมีลูกนับค้ำอยู่นะครับในยกแรก ฉะนั้นหยุดไม่ได้ครับ หยุดไม่ ลูกนี้ครับ
โอ้ลูก
ลูก
เอาขยับต่อบังได้แล้วครับแข้งขวาคืน
โอ้
จับศอกเป้าหมายนั้นน็อกกันแล้วนะครับ
ย ปกติแล้ว
เป้าหมายของทั้งคู่นั้นน็อกกันแล้ว ศอกเจอศอก
เอา
เข่ายัดไส้
โอ้เอาครับ
ใช่ครับ
ตีคืน
เอา
เข่ายัดไส้ยัดคืนบ้าง
เอา เข้าอาชีพทั้งคู่ครับคู่นี้ได้นับแล้วก็ออกมาชกในส่งตั้งรับครับ
ครั้งที่สาม
เอา
นี่เป็นการชดเชยคู่หนึ่ง
เกี่ยวแล้วโต้ คอยกันคอยโต้คอยเถียงเอาไว้ตอนนี้
มาครับกันไว้
เกมบังคับ
เอาดูครับ
เอา
สับศอก
หมัด
นะ
ยัดศอก
เอาม
ศอกเข่า
ไป
า
บูอีกแล้วบูอีกแล้ว
เอาครับ
บูกันอีกแล้วครับ ทำได้
บอกแล้วครับถอยไม่ได้และหยุดไม่ได้ด้วยครับ
จะจบแบบไหนครับ
โดนนับแปดในยกสองโอ้
หมัดแล้วล่ะครับ
ต้องเอาคืนครับ
หมัดแล้วครับเอาแล้วครับ เดี๋ยวได้เห็นอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวจะได้เห็นอะไรกันบ้างใช้แรงไปเยอะแล้วนะครับ
ต้องลงทุน
ใช้แรงไปเยอะแล้ว
โอ้ย
มาเกือบเข้าก้านคอเหมือนกัน
โอ้เอาครับได้ลุ้นกันต่อ
เกือบเข้าก้านคอหมัดกับเข่าแลกกันอีก
นี่ครับ
กันแล้วลากออกมา ตาดูดีๆครับจับตาดูดีๆครับยกนี้เกิดอะไรขึ้น จับตาดูดีๆครับ เงาะจะทำอย่างไรครับ
ดูครับ
เงาะไม่มีอย่างอื่นแล้วนะครับ
โอ้หมัดครับ
ต้องไม่หยุดและต้องทำอย่างต่อเนื่อง
ก็ต้องเสี่ยงตายครับ หมัดศอกอย่างเดียวครับเผด็จศึก มีเตะหลอกก่อนแต่ว่า ครับ
เห็นหมัดเทวดาของเงาะ มาแล้วครับหมัด
โอ้
ศอก
แต่
โดนไม่โดน
แต่ว่าน้ำหนักนั้นเบาไปแล้วครับ
จับลงมาเสียบลูกนี้ ได้ทั้งเนื้อได้ไม่มีนวมนะครับ
อืม
เชือกพันแล้วซัดกันเลย ก็ต้องยอมแล้วครับวันนี้เผด็จศึก
ชื่นชม
ยังฮึดมาอีกครับโดนอัดเข้าไป โอ้โหถีบลูกนี้เอาเลยครับจบแล้ว มาเลยครับ นักท่องเที่ยวปรบมือให้ระหว่างที่โดนก้านคอแม่ดูครับยังมีลูกฮาครับ เอาวิกมาใส่ครับดูเงาะทำครับ แม่ นักท่องเที่ยวคงจะ ปรบมือฮะแล้วก็นึกอยู่ในใจว่าลูกที่เงาะโดนก้านคอนั้นอาจจะคลางในใจว่า
ครับ อ่า
my God นะครับ
ครับโดยเฉพาะเผด็จศึกครับ แม้ว่าจะแพ้แต่ว่าก็ได้ใจพี่น้องแฟนมวยครับไฟ